กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณท่านสมาชิกที่กรุณาได้อภิปรายและให้ความสำคัญในหลายประเด็นนะครับขออนุญาตเรียนว่าในส่วนของขออนุญาตเอ่ยนามแต่ละท่านนะครับ ในส่วนของ ครูวรบนะครับท่านก็ได้ แลกเปลี่ยนเรื่องประสบการณ์ในการฝึกงานในส่วนมูลนิธิที่ท่านดูแลแล้วก็ท่านก็เห็นด้วยในการที่ควรจะมีการประกาศของหน่วยเกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาก่อนก่อนที่จะมีกฎหมายเข้ามา เป็นมาตรการในการ เสริมหรือว่าการดูแลให้ครอบคลุมนะครับซึ่ง แน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ กระทรวงในส่วนมหาวิทยาลัยหรือว่าในส่วนของหน่วยที่มีส่วนได้ส่วนเสียนั้นก็คงจะต้อง ช่วยกันดูแลในเรื่องนี้แล้วก็มีกฎเกณฑ์ที่เป็นธรรมต่อทุกฝ่ายนะครับ สำหรับการตรวจสอบในเรื่องของสถานที่สำหรับฝึกงานนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีครับซึ่งผมก็จะได้ขออนุญาตฝากไปทางท่านผู้ช่วยปลัดกระทรวงอวแล้วก็จะได้ส่งต่อไปยังท่านปลัดกระทรวงการศึกษา กระทรวงสาธารณสุขนะครับได้รับช่วงดูแลต่อไปครับ สำหรับท่านเฉลาก็ได้กรุณาพูดถึงข้อมูลโดยเฉพาะเรื่องของการ ฝึกงานของนักศึกษา ครูหรือว่าการฝึก อาชีพครูนะครับซึ่งจำเป็นจะต้องเน้นในเรื่องของวินัยและก็ความรับผิดชอบให้มากขึ้น ซึ่งตรงนี้ก็เช่นกันนะครับก็จะฝากทางด้านของ ทางกระทรวงแล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับที่ดูแลในเรื่องการฝึกอาชีพให้กับครูเนี่ย ดูแลในเรื่องเป็นกรณีพิเศษ กับกรณีของอาชีวะนะครับเราได้รับข้อมูลจากอาชีวะเนี่ยค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับเป็นไปตามเอกสารก็อยู่ในประเด็นที่มี กฎมีแนวทางมีข้อแนะนำค่อนข้างจะครอบคลุมถึงอาชีวะเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับครูออนนะครับก็เห็นด้วยนะครับที่จะต้องให้ความสำคัญกับผู้ฝึกงานควบคู่กับในเรื่องของการมีมาตรการดูแลแล้วก็จะต้องเป็นเรื่องที่เป็นข้อเท็จจริงนะครับว่าก็จะต้องเน้นทั้งเรื่องของ ความสามารถคือสมรรถนะและความเชี่ยวชาญประกอบกับค่าตอบแทนที่เขาจะได้กับเรื่องของประกันอุบัติเหตุหรือประกันชีวิตตรงนี้ก็เป็นสิ่งดีซึ่งถ้าหากว่า จะเราจะเพิ่มเติมมีข้อสังเกตเดี๋ยวเราจะดำเนินการในส่วนนี้ไปเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของ ท่านอำพลนะครับก็ขอบคุณที่ท่านได้ให้แนวทางในเรื่องของการเรียนการสอนแล้วก็การฝึกงานที่จะเป็นการเพิ่มสมรรถนะแล้วก็จะต้องมีการร่วมมือกันระหว่างสถานศึกษากับสถานที่ฝึกงานด้วยเช่นกันนะครับ ผม จะขออนุญาตรับไปประสานงานกับทาง ทุกภาคส่วนเลยนะครับในเรื่องของการที่จะมีผู้กำกับดูแลในการ ประเมินกระบวนการฝึกงานหรือว่าไปลักษณะคล้ายๆไป ดูแลเรื่องของ ผลสัมฤทธิ์หรือว่าประเด็นปัญหาต่างๆในเชิงของความร่วมมือในเชิงของกัลยาณกัลยาณมิตรนะครับมากกว่าที่จะไปจับผิดซึ่งตรงนี้ก็มีส่วนหนึ่งที่ทำอยู่แล้วนะครับแต่ส่วนใดที่ยังไม่ได้ทำก็จะได้ประสานแล้วก็เพิ่มเติมไปในส่วนนี้ครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดที่ได้นำเรียนนั้นส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในรายงานเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมีส่วนสำคัญที่ทาง ผู้แทนของกระทรวงการอุดมศึกษาแล้วก็ส่วนที่เราได้เชิญมาร่วมงานในนามคณะทำงานนะครับก็จะได้ ช่วยกันขยายผลแล้วก็ช่วยกันสนับสนุนในการก่อให้เกิดเรื่องของกฎเกณฑ์ระเบียบประกาศแล้วก็นำไปสู่เรื่องของพรบต่อไปครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับท่าน